แม่จ๋าแม่จ๋า โดยที่ผัวตัวเองไปเที่ยวผู้ชาย ข่อยบ่ได้ว่าเลยนะ เจ้าสิไปเที่ยว เจ้าสิไปหยังเนี่ย ข่อยบ่ได้ว่า เพราะฉันทำใจแล้วว่า ก่อนหน้าที่ความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไป ตอนที่อยู่นำกันน่ะ ความรู้สึกมันเริ่มเปลี่ยน มันเริ่มแย่มาโดยที่เราสะสมมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 หรือคุณจะบอกว่าไม่จริง คุณแย้งมาได้เลย เรื่องนี้ถ้ามันไม่เคยเกิดขึ้น คุณแย้งฉันได้ เพราะคนที่ไปกับคุณก็อยู่กับฉัน ณ ตอนนี้ ความรู้สึกของผู้หญิงหลังคลอด อุ้มลูกตัวแดงๆ และร้องไห้ เป็นโคลิก ไห้ ไห้ 1 ถึง 3 เดือน ตอนนั้นที่โตเกียวไม่ยอมนอนเลยกลางคืน โอเค ข่อยบอกว่า เออ ไปได้ ไปเลย ไปเถอะ ก็เพราะข่อยก็อยากลองใจคือกันว่า เจ้าสิกล้าถิ่มข่อยไว้กับลูกบ่ และพวกคุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ย ถ้าเจ้าเป็นข่อย เจ้ารู้สึกจั่งใด เจ้ารู้สึกจั่งใด ไปเที่ยวหมอลำสว่าง ไม่พอไปต่ออีก จนเขาปิดร้านไล่ แล้วค่อยถามหน่อย ในฐานะที่คุณเป็นผู้ชาย ถ้าผู้ชายนั่งดูหนูไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย ถ้าเป็นผู้ชาย <coughs> แมนๆ จริงๆ เนี่ย เอาตรงๆ นะ คุณจะเป็นอะไรฉันทำใจแล้วนะ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นฉันทำใจแล้วว่า สักวันหนึ่ง ถ้าคุณเป็นแบบนี้ ฉันรับได้ ฉันจะยอมทุกอย่าง ขอแค่รักษาครอบครัวตรงนี้ไว้ ข้อยทำใจแล้ว ก่อนหน้านั้น แล้ว ผู้ชาย ถามจากใจ ถามจากความรู้สึกผู้ชายอีหลี ถ้าคุณเป็นผู้ชายจริงๆ คุณจะเอามือของคุณนี่ ล้วงของผู้ชายด้วยกันไหม ผู้ชายตอบหนูหน่อยค่ะ หนูไม่ได้เหยียดเพศนะ หนูยอมรับได้ เพื่อนหนูอะเป็นเกย์เป็นกะเทยเยอะแยะ เป็นอะไร เปิดเผยตัวตนออกมาเลย สังคมทุกวันนี้ มันเปิดกว้างแล้ว มันเปิดกว้างแล้ว ถ้าไม่จริงคุณแย้งฉันเลย แม้แต่นักร้องในวงที่ออกไป นักร้องในวงที่ออกไปที่เคยอยู่ ผู้ชายนะ ผู้ชายที่เป็นนักร้องในวงหนู ที่เคยอยู่ตรงนี้ ใครบ้าง หนึ่ง สอง หนูขอเน้นแค่สองคน หนึ่ง สอง เขาก็เคยโดนคุณกระทำ เขาเคยโดนคุณกระทำ แล้วมันเหมาะสมไหม มันสมควรไหม ไม่ใช่แค่ลูกน้องในวงเห็นนะคะ แฟนคลับที่มาร่วมงาน หนูจำไม่ได้ว่าเป็นงานอะไร งานปีใหม่ไหม หรือเป็นงานมีตติ้ง หรือเป็นงานวันเกิดอะไรสักอย่างหนึ่ง หนูจำไม่ได้นะว่างานอะไร แต่แฟนคลับก็เห็น แต่เขาไม่พูด เพราะเขาช็อกและเขาสงสารหนู ถ้าฉันพูดไม่ถูกตรงไหน คุณแย้งฉันได้เลยนะ แต่ให้มันจบแล้วเรามานั่งคุยกัน เรามานั่งคุยกันแล้วตกลงกันดีกว่าว่าเราจะเอายังไงกับเรื่องนี้ เพราะลูกมันโตขึ้นทุกวัน อ๋อ คุณบอกว่า คุณไม่อยากเจอฉัน ฉันก็ไม่อยากเจอคุณ ฉันไม่ได้อยากเจอคุณเลย แต่มันต้องจบ มันต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ไม่ต้องมาอยากเจอฉัน หรือไม่ต้องอะไรก็ตาม ไม่ต้องมาเห็นแก่ฉัน ให้เห็นแก่ลูกดีกว่า แล้วหลังจากเกิดเรื่อง ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวกัน โอเค คุณก็โทษ โทษ โทษฉันฝ่ายเดียว โอเค ฉันยอมรับ <coughs> ว่าฉันก็มีส่วนผิด แต่คุณรู้ไหม ทุกคนรู้ไหมว่า หลังจากที่เกิดเรื่องอะ ที่เขาไลฟ์สดบอกว่าเขารอ รอ รอที่หนูจะเข้าไปเคลียร์ ไปคุย หลังจากที่เกิดเรื่อง คุณก็ยังเที่ยวบาร์โฮส ที่พัทยา จนเขาปิดร้าน 11 โมงเช้า พนักงานบอกปิดร้านแล้วนะครับ ใจคนเรานะทุกคน ถ้าคนเรามันไม่ชอบในสิ่งนั้น มันไม่สามารถจะอยู่ในสังคมนั้นจนถึง 11 โมงเช้าได้ ตี 3 ตี 4 ถึง 11 โมงเช้า อยู่ในกลุ่มนั้น คืออยู่ในบาร์โฮส ซึ่งเอาผู้ชายมานั่งในห้อง VIP จนถึง 11 โมงเช้า ไผสิว่าข่อยซั่วก็ว่าเลย ข่อยก็บ่แม่นคนดี 100% ฉันก็ไม่ใช่คนดี 100% แต่ฉันมีความเป็นแม่ ข่อยมีความเป็นแม่ แล้วที่คนที่เม้นด่าฉันสนุกปากว่า มึงไม่ควรเป็นแม่ อีกะหรี่ หลักล้าน 2 ล้าน ที่คุณเคยเล่าให้ฉันฟัง อันนั้นจริง คุณได้จากอะไร คุณบอกว่าตอนที่คุณอยู่เมืองนอก คุณมีเงิน เคยมีเงิน 2 ล้าน อันนั้นจริง คุณมีจริง แต่คุณใช้หมดแล้ว ทุกอย่างคุณเล่าให้ฉันฟัง ไทม์ไลน์ชีวิตคุณฉันรู้หมด เพราะคุณได้จากใคร จากแฟนคลับ จากผู้ชายคนหนึ่ง ที่เป็นชายรักชาย ที่เขารักคุณแล้วเขาซัพพอร์ตคุณ แต่คุณก้าวเข้ามาในชีวิตฉัน คุณมีเงิน 300,000 กว่าบาท หรือจะย้อนดูสเตทเมนต์ไหมคะ ปี พ.ศ. ไหน ย้อนดูสเตทเมนต์ได้ ข่อยบ่ได้ดูถูกเจ้าเลย ทุกคนโอบกอดคุณ อ้าแขนต้อนรับคุณ ตอนที่คุณกลับมาอยู่ไทยและก้าวเข้ามาในครอบครัวฉัน รถคันแรกคุณซื้อฟอร์จูเนอร์ ก่อนซื้อฟอร์จูเนอร์ ขอย้อนกลับไปก่อน คุณยังขับรถไม่เป็น คุณยังขับรถไม่เป็นนะ นี่ อีนี่ อีแพรวนี่ อีผู้หญิงคนเนี้ย หัดขับรถให้คุณ เพื่ออะไร ฮักเขา ฮักเขา อยากให้เขาเก่ง อยากให้เขาขับรถเป็น ต่อมาอยากให้เขามีรถ แต่เขามีเงินแค่ไม่กี่แสน แพรวพราวก็ออกรถซอยเขา 200,000 หรือไม่จริงแย้งมาได้ ฉันออกรถ ดาวน์รถช่วยคุณ 200,000 แต่ ณ ตอนนั้นอายุคุณมันยังไม่บรรลุนิติภาวะ มันไม่สามารถออกเป็นชื่อคุณได้ แต่ออกเป็นชื่อหนู แต่ให้ดูดี ให้น้องขับมาหาพี่ที่ยโส น้องจะได้ดูดีว่าน้องมีรถขับมาหาพี่ที่ยโส โดยที่น้องไม่ต้องนั่งรถประจำทางมา พี่อยากให้น้องดูดีในสายตาครอบครัว ในสายตาคนรอบข้าง ความดีเอื้อยบ่เคยมีเลยติล่ะ ความดีพี่มันไม่เคยมีให้หนูเลยเหรอ ขึ้นเวที เวทีแรก คนโพสต์ด่า โพสต์ด่าแหลกลาญเลยว่าเอาเด็กที่ไหนมาขึ้นเวที แพรวพราวเอาเด็กน้อยที่ไหนมาขึ้นเวที โดนด่าเละ บอกว่าเสียงอย่างนี้กล้าเอาขึ้นเวทีได้ยังไง ด่า ฉันก็ให้กำลังใจคุณ และพาคุณไปเรียนรำกับอาจารย์สมุนไพร อาจารย์สมุนไพรที่ป่วย จนวาระสุดท้าย จะทำไงหนอพ่อแม่จำจาก พรากแต่เยาว์วัย กลอนแหล่ชีวิตของคุณ ฉันเป็นคนเขียนเนื้อหาให้อาจารย์แต่ง กลอนลำกลอนนี้หากินจนวินาทีสุดท้าย ที่อยู่ด้วยกันมา อาจารย์ป่วย เจ้าไปขึ้นครูขึ้นค่ายกับอาจารย์ อาจารย์ป่วย ฉันทำบุญต่ออายุให้อาจารย์ มันเคยมีสักครั้งไหม ที่คุณถามไถ่ว่าอาจารย์เป็นยังไงบ้าง บ่ต้องผ่านช่องทางข่อยก็ได้ เยอะแยะ คุณจะผ่านใครก็ได้ อาจารย์สมุนไพรป่วยเหรอ อาจารย์เป็นหยัง เฮ็ดบุญต่ออายุให้อาจารย์ติ ถาม ไม่มี น้องผู้เฒ่า คิดเอาเด้อ ความดีข่อยมันบ่เคยมีเลยบ่ ที่ข่อยเหลือใจที่ข่อยออกมาพูดเนี่ย คือมันคือเหยียบย่ำกันคักแท้ซั่นเด้ มันคือเหยียบย่ำกันคักแท้ เพจอีเมียฝรั่งนี่มันด่า ด่า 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 ด่าข่อยซุมื้อนี่ ซุมื้อนี่มันก็ด่า มันบ่ได้ด่าแต่ข่อย มันด่าเบิดทุกคนในองค์กรในครอบครัวข่อย แต่คุณไปสรรเสริญเยินยอเขา ชนแก้วกับเขา เว้านัวหัวม่วนหัวเราะพูดคุยกันสนุกปาก ข่อยเจ็บบ่ แล้วเรื่องที่ว่าคุณล็อกอินไว้ใน MacBook MacBook อยู่ไสก่อย หยิบมาดิ อ่ะ MacBook เครื่องนี้ ที่ลูกน้องคุณเอาไปพูด บักโรงงานแคบหมูเอาไปบอกว่า ไม่ได้ล็อกอิน ก้อยพูดสิ ล็อกอินจริงไหม ใครเป็นคนเห็น
หนูเห็นคนแรกค่ะ
น้องก้อยเป็นคนเห็นคนแรก เฟซคุณล็อกอินอยู่ใน MacBook เครื่องนี้ ไม่ใช่ฉันเพิ่งมาเห็นนะ เขาเห็นเดือนใดก้อย เดือดๆ เลย
ใช่ ตั้งแต่แม่ย้ายเข้ามาใหม่
อ่ะ ตอนที่ย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้ใหม่ๆ
ใช่
เดือนสิงหาเนาะ ตอนลูกเปิดเทอม
ใช่
เดือนสิงหาปีที่แล้ว คุณยังไม่รู้ตัว ตั้งแต่เดือนกุมภาที่มันมีเรื่อง เจ้าบ่รู้โต ว่าเจ้าล็อกอินอยู่ใน MacBook เครื่องนี้ จนกระทั่งเดือนสิงหา กันยา ตุลา คุณยังมีการเด้งแชท ดึง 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 อยู่ในนี้หมดทุกอย่าง ถ้าข้อยสิทำลายเจ้านั่นบ่ ถ้าฉันจะทำลายคุณ ข้อยบ่ต้องเฮ็ดเองก็ได้ ข้อยให้ไอ้ก้อยเนี่ย สร้างเฟซอวตาร แล้วส่งให้เพจ เพจไหนอะ ที่เขาโจมตีคุณ ที่เขาไม่ชอบคุณอะ ที่เขาด่าคุณอะ ข้อยเฮ็ดก็ได้ แต่ข้อยเป็นหยังคือบ่เฮ็ด เพราะข้อยก็อยากให้มันจบ ทิ้งไว้ให้ลูกให้เมีย เว้าซะหล่อเลย เจ้าเว้าซะหล่อ เว้าซะแมนเลย ออกมาแต่ตัว ทิ้งไว้ให้ลูกให้เมีย ไม่เอาอะไรสักบาท คุณเดินออกไปอะ ข้อยก็บ่เคยได้เห็นดีเห็นงามกับการที่เจ้าย่างออกไป จากครอบครัว จากลูกจากเมีย ข้อยก็บ่เคยเห็นดีเห็นงามที่จะให้เจ้าย่างออกไปจากชีวิต ณ ตรงนั้น เพราะว่าข้อยก็อยากกอดครอบครัวไว้ กอดลูกไว้ คุณย่างออกไป คุณมีเงิน 30-40 ล้าน หรือ 50 ล้าน อันนี้ข้อยก็บ่ฮู้ตัวเลขที่แท้จริง ว่ามันเท่าใด แต่ที่แน่ๆ ตอนที่คุณก้าวออกไปจากครอบครัว คุณมีแน่นอน 30 ถึง 40 ล้าน คุณมีแน่นอน คุณสิไปเว้าให้เจ้าของดูดีว่าออกมาแต่โตบ่เอาหยัง มันบ่แม่น แล้วเรื่องรถ เรื่องรถบัดนี้ เรื่องเงินนี่คือเคลียร์เนาะ ต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ร่วมกัน เงินบ่เคยเก็บนำกัน เงินบ่เคยเก็บนำกันเลย บางทีแฟนคลับเว้านี่ ข้อยเว้าให้ดูดีซื่อๆ ดอกว่า ส่วนที่เก็บด้วยกันมันก็มี ที่ข้อยเว้าน่ะ ส่วนที่เก็บด้วยกันมันก็มีเพื่อลูก อันนี้ข้อยเว้า เพราะว่าข้อยอยากปกป้องคำว่าครอบครัวไว้ แต่ที่จริงบ่เคยมีเลยเงินเก็บนำกันนี่บ่มี แยกกันเก็บ ข้อยก็เคยชวนเขาเก็บเงินนำกันอยู่ แต่เขาบ่อยากเก็บ โอเค ให้เกียรติเขา เขาก็บ่อยากเก็บเงินนำเฮา บ่เป็นหยัง บัดทีนี้ก็แยกย้ายกันออกไป เรื่องที่ดิน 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 ที่คุณบอกว่า ซื้อจากเมียแล้ว แล้วข้อยก็เว้าบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านซื้อแล้ว ผัวซื้อแล้ว เพราะนั่นมันคือเกม เรื่องที่ดิน ถ้าคนไปย้อนไทม์ไลน์เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องป้าข้างบ้าน ยายทวดเรานั่งอยู่นี่ โอนที่เป็นชื่อของแพรวพราว แม่เทพบอกว่ายายบ่ต้องโอนเป็นชื่อข่อยเด้อ ก่อนแม่ข่อยสิตาย เจ้าบ่ต้องโอนเป็นชื่อข่อยเด้อยาย โอนเป็นชื่ออีแพรวโลด โอนเป็นชื่ออีแพรวโลด เพราะว่าอนาคตข่อยก็ต้องโอนให้ลูกข่อยคือเก่า ยายโอนที่ผืนนั้นน่ะ ที่สร้างบ้าน แต่ไม่ได้ถึงคาเฟ่นะ ที่ตรงบ้านแล้วก็ตรงหอพัก ตรงหลังกำแพงมันจะมีหอพักส่วนหนึ่ง แล้วมันยาวไปข้างหลัง แต่ตรงคาเฟ่ตรงอันนี้ไม่ใช่ แต่มันจะมีผืนนั้นประมาณ 7 ไร่กว่า มีปัญหากับพี่น้อง มีปัญหากับญาติ แล้วมีแฟนคลับฝั่งทางของคุณนั่นแหละ ที่บอกว่าแพรวพราวมีปัญหากับญาติ มีปัญหากับญาติ ระวังเด้อ ถ้ายายไปเชื่อป้าหลายเนี่ย ถ้ายายไปเชื่อป้าหลายเนี่ย ถ้ายายลาวเอาที่ดินคืนก็ได้เด้ เพราะว่าลาวโอนยังบ่ถึงปี ถ้ายายจะทำเอกสารเอาที่ดินคืนน่ะ ยายเอาได้นะ เพราะฉะนั้นแพรวต้องโอนเป็นชื่อคนอื่นก่อน แฟนคลับของเขาเป็นคนมาบอกหนูว่า แพรว แพรวต้องโอนเป็นชื่อคนอื่นก่อนเด้อ แต่ด้วยความที่ว่าเราเชื่อเขาว่าที่ดินตรงเนี้ย เดี๋ยวมันจะถูกการกลั่นแกล้ง ญาติพี่น้องจะกลั่นแกล้งเรา ข้อยก็เลยโอนเป็นชื่อผัว ข้อยก็เลยโอนเป็นชื่อผัว เพราะว่าแฟนคลับฝั่งทางผัวบอกว่าข้อยต้องโอนเป็นชื่อผู้อื่นก่อน ซึ่งการที่จะโอนเป็นชื่อผู้อื่นนี่ มันต้องบ่แม่นญาติพี่น้องในเครือญาติ มันต้องเป็นชื่อผู้อื่น แล้วทำ เขาเรียกว่าทำเอกสารให้เสมือนขายให้ผู้อื่นไปแล้ว ถ้าพี่น้องหรือยายไปเชื่อเขาหลายนี่ ถ้ายายสิเฮ็ดเอาที่ดินตรงเนี้ยคืนเพื่อที่จะพี่น้องสิกลั่นแกล้งนี่ มันก็สิกลั่นแกล้งได้ เพราะฉะนั้นแพรวต้องโอนเป็นชื่อผู้อื่น ซึ่งบ่แม่นคนในเครือญาติ ข้อยด้วยความสัตย์ซื่อของข้อย ข้อยก็เลยโอนเป็นชื่อผัว ณ ตอนนั้น บัดที่นี่ก็โอนเป็นชื่อผัวไปแล้ว แล้วเราไปที่ดินเราก็ต้องตอบว่าเราขาย แต่คุณสาบานกับฉันไหม ที่คุณพูดว่าคุณซื้อที่ดินจากฉันน่ะ คุณบอกว่าคุณจ่ายเงิน คุณจ่ายเท่าไหร่นะ คุณพูดก่อน คุณจ่ายเท่าไหร่ คุณซื้อที่ดินผืนนั้นจากฉันเท่าไหร่ แล้วทุกคนคะ หนูจำเป็นเหรอที่หนูจะต้องขายที่มรดกแม่ให้ผัว เพื่ออะไร คุณมาสาบานและจุดธูปลงแผ่นดินผืนนั้นกับฉันไหม ว่าคุณซื้อจากฉันจริง โอเค ตอนนี้มันเป็นชื่อคุณ แต่โฉนดที่ดินอยู่กับฉัน โฉนดยังอยู่กับฉัน สาธุ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกต้อง คุณพูดเต็มปากเลยทั้งแม่คุณทั้งคุณพูดว่าซื้อที่ดินจากฉัน สาธุ บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย เป็นพยานให้หนูด้วย ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณซื้อที่ดินผืนนั้นจากฉันจริง และมีการจ่ายเงินฉันจริง คุณจะบอกว่าคุณจ่ายสลิปโอน อ๋อ คุณจะบอกว่าคุณจ่ายเงินสด อันนี้มันไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมั่นใจคุณมาหาฉัน เรานัดเจอกันที่ยโส ฉันขออย่างเดียวเลย คุณจุดธูปหนึ่งดอก ลงตรงหน้าบ้าน ให้คุณสาบานไปพร้อมกับฉันว่า ที่ดินผืนนี้ คุณเอาเงินซื้อฉัน โดยชอบ แล้วคุณพูดได้เลย ว่าคุณจะไม่ยอมให้ฉันอยู่ในที่ผืนแผ่นดินนั้น แล้วฉันจะยินยอมออกมาโดยที่จะไม่พูดอะไรเลย แล้วข่อยสิให้ลูกน้องอยู่หอพักข่อยนี่ทั้งเบิดนี่ขนย้ายของออกจากหม่องหั้นเบิด โดยที่ฉันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยว และจะไม่กลับไปเหยียบพื้นที่แผ่นดินผืนนั้น ซึ่งเป็นที่มรดกของแม่ของยาย ฉันจะรอเธอนะ ฉันจะรอคุณ ทุกอย่างชัดเจน คุณมาเลย ขออย่างเดียวมาจุดธูปหนึ่งดอกลงตรงพื้นแผ่นดินนั้น ว่าคุณซื้อจากฉันจริง แล้วคุณชี้มือสั่งได้เลยว่า เธอออกไป เธอออกไป ทีมงานเธอหอบข้าวหอบของออกไป ฉันจะยอมออกจากพื้นที่ตรงนั้น โดยที่ไม่โต้เถียงอะไรกับคุณเลย ฟังหนูนะ ทุกคนนะ แล้วเรื่องการดูแลบุตร คุณฟ้องที่ศาลเยาวชนยโสธร ฟ้องเรื่องลูก ทุกอย่างลงลายลักษณ์อักษรชัดเจน คุณยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกคนละ 10,000 บาทต่อเดือน คุณยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรสองคน คนละ 10,000 บาทต่อเดือน วันนั้นคุยกันต่อหน้าอัยการศาล ฉันเลยขอว่า อย่างน้อยๆก็ให้ลูก สัก เดือนละ 30,000 คนละ 15,000 ได้ไหม คุณบอกว่า ไม่ได้ ฉันจ่ายได้แค่นี้ ให้คนละ 10,000 คือเดือนละ 20,000 โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือ ถ้าหลังจากนี้จะไม่อะไรจะไม่ อยากส่งหรือไม่อยากดูแลอะไร ฉัน เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกได้ แล้วฉันดูแลลูกได้ ไม่เป็นไร ประกันชีวิตอุบัติเหตุนอนโรงพยาบาล จ่ายคนละครึ่ง จ่ายคนละครึ่ง อันนี้ พ่อของลูกยอมรับได้จ่ายคนละครึ่ง ประกันชีวิตอุบัติเหตุแต่ละปีเบี้ยมันจะไม่เท่ากัน แล้วสามเรื่องค่าใช้จ่ายลูก อันนี้มันเป็นเงินเก็บลูกปีละ 200,000 เงินเก็บลูกปีละ 200,000 หนูคุยกับเขาว่า เรามาจ่ายช่วยกันไหม เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้นาริตะนะ ให้คุณจ่ายให้โตเกียว ปีละ 200,000 เป็นเงินเก็บให้ลูก แต่คุณบอกว่า นั่นมันเป็นปัญหาของคุณ ที่คุณเลือกที่จะทำประกันเงินเก็บให้ลูกปีละ 200,000 มันไม่เกี่ยวกับฉัน คุณทำแล้ว นั่นคือมันเป็นปัญหาของคุณแล้วนะ คุณต้องจ่ายเอง ข่อยช็อกเลยดิข่อยตกใจเลยคำนี้ คุณตัดสินใจว่าคุณจะให้ลูกปีละ 200,000 คุณตัดสินใจเองนี่ข่อยบ่ได้ตัดสินใจนำเจ้าก็ต้องจ่ายเอง ถ้าข่อยสิเฮ็ดให้ลูกข่อยสิเฮ็ดเองดอก นี่ คุณจะแย้งไหมว่าคุณไม่ได้พูด โอเค ข่อยก็รับ โอเค ข่อยจ่ายให้ลูก ปีละ 200,000 เท่ากับปีละ 400,000 ที่ก็จ่ายให้ลูกไม่เป็นไร เพราะว่าข่อยเป็นคนตัดสินใจเฮ็ดเอง ข่อยเป็นคนตัดสินใจเฮ็ดเอง ว่า ข่อยจ่ายให้ลูกบ่เป็นหยัง เขาบ่จ่ายก็บ่เป็นหยัง เขาบอกว่า คันสิเฮ็ดให้ลูกข่อยสิเฮ็ดเอง โอเค เฮ็ดละบ่ คันเฮ็ดก็ดี ไผที่จะเบิ่งคลิปนี้เบิ่งให้มันจบเด้อ ดูให้จบแล้วฟังทุกประโยคที่ค่อยพูด เอานะ เบิดประเด็นแล้วนะข้อยคิดว่าน่าจะเบิดแล้ว